เอาเลยครับต่อไปนี้น้องซักเออน้องซักมาดีผีแป๊บเดียวน้อง
ครับครับพี่
เดี๋ยวผีจะโค่นหนูอย่าไปแต่งเนื้อแต่งตัวแป๊บเดียวต่อเดี๋ยวไอ้น้องซักว่ากรอนที่สองสามคำ
ฮะ ได้เลยครับ
ผีแต่งตัวให้ลองเพียบ แต่งตัวให้รอรอต่อเดี๋ยวผีจะลองเพลงเจอนะครับต่อเดี๋ยวถึงน้องอะ
ช่วยจุดนักร้องรอรอ ฮ่า
ฮะไม่ทองไม่ทอง ผมมีไปแต่งตัว
สักนิดสักนิด
ถึงกับน้องซักว่ากรอนในร้อยต่อเดี๋ยวผีมาต่อเดี๋ยวนะต่อเดี๋ยวผมมาแม่ถึงต่อเดี๋ยวลองเอลองเพลงร้อยนี้นะ
ได้ครับ ฮ่า เอา
ลองเพลง คือสุดยอดมากคือ อย่าไปไหนแต่เดี๋ยวชักมึงช่วย
ว่าไป
ปรบมือดังๆที่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาแล้วครับ
ปรบมือครับพี่น้องครับปรบมือครับ มาฟังกลอนซี่พี่น้องครับ ข้าวเวลาให้กับพี่เลี้ยมได้เปลี่ยนชุดนะครับให้
คาเคย
ก็เดี๋ยว ข้าวเวลา
เคยค่าเวลา
ก็ว่ามาขั้นเวลาเลยนะ
ออกไม่ใช่ขั้นเวลา
ก็เรียกอะไร
ดูไล่คนก็อยากฟังกลอนเพราะเพราะ
การเราจะไว้ฟัง
รู้ไหมเจเคียมให้รางวัลเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
โอ้ยเจเคียมชอบกันว่าบทว่ากลอน
โอ้
โอ้ถ้าว่ากลอนดีแค่ให้เป็นพัน
จริงไหม
เออ
ได้ท่านประธาน
เอ อไม่สู้ต้องให้เขาเป็นพัน
นี่แต่
มันจะแกให้สู้
แล้วที่ใครว่า
สู้เลยวะ
ใครว่าเอามาฟังนะช่วยรักพี่พี่นะ
เออ ครับ
เออได้มาลงคมอ่ะ โอ้จบรำทำบทนะพี่น้องเอ้ยยกกลอนสดขึ้นมาว่า
ไอ้รับตอนไหนอ่ะ
หลับเลย
ฮะ
หลับเลย
รับเลยอ่ะ
เออ
อ่า
จบรำทำบทยกกลอนสดขึ้นมาว่า
รับเลย รับเลย ถูกไหม
ก็อยากไปตรงกับพ่ออยาก
ครับครับ
คือว่าโดราว่าเราว่าอะไรก็ว่าทำว่าทำเรา
อ่า
ว่าทำเรา
อ่า
ทุกอย่างว่าทำเรา
เออ ครับครับได้ได้
โอ้จบรำทำบทยกกลอนสดขึ้นมาว่า
ว่าตามเรา ว่าตามเรา ถูกไหม
เรารับเองก็ได้
สู้รับนะ
ว่า
อ่า
ได้
จบรำทำบทยกลอนซอดขึ้นมาว่า
ว่าทำบทยกโลนสดขึ้นมาว่า
แถวนี้อ๋อแล้วไม่บอกไอ้ยะ
พอจบรำทำบทยกโลนสดขึ้นมาว่า
ว่าทำบทยกลอนซอดมาว่า
จักเสหานาทีก็ว่างมีก็เวลา
ทำบททำบทยกลอนซอดมาว่า
แล้วว่ากลอนที่ฝากแม่ป้าที่อุตส่าห์รอคอย
ทำบททำบทยกลอนซอดมาว่า
คืนนี้โดราจะว่าให้ลอย
ใช่แล้วแม่นายกลอนซอดมา
เอ๊ะ
ใส่อะ
ว่าคำเหมือนกันเลย
โอ้ว่าตามตามลังไปเลยใช่ไหม
ว่าตามลังตุกคำเลย
โอ้ เออแต่บอกแล้วเพราะไม่เคยอยู่โนรา
ปวดหัวจริงใจกับคนไม่ต้องอยู่ละ
ครับ
จบรำ
เอาไปไหมนะ
ขึ้นเลยเลยวะนะ เราว่าก่อนซีโอสักคอแล้วไงแม่พอชิมรส
ว่าสักคอยแม่พอชิมรส
เรายกกลอนซีสักคอพี่น้องเอ้ยแม่พอชิมรส
ใช่แล้วสักคอยแม่พอชิมรส
เราฟังกันแบบสบายแล้วสไตล์กลอนสด
ว่าสบายแล้วสไตล์กลอนสด
โรงริมชิมรสแบบบทตามคิด
แล้วว่าชิมรสดูแบบ
แบบบทตามคิด
แล้วจากหนองเบาในหัวที่ตัวมาเท้าฮิต
ใช่แล้วในหัวที่เคยมาเท้านิด
ตัวตัวตัว
อ๋อตัว
จากหนองเบาในหัวแต่ตัวเท้าฮิต
ว่าในหัวแต่ตัวเท้าฮิต
กันว่าแล้วก็ต้องคิดแล้วพอในติดใจคน
อ๋อต้องคิด
ต้องคิดโตตายจิตใจ
ไอ้จิตใจคน
โอ้แถวนี้เราได้ผ่านนานนานตอนนี้นะ
อ๋อได้พาลนานนานต่อ
เราเราก็คุณแม่ทุกคนที่แม่ยังสนใจ
แล้วทุกคนที่แม่ยังสนใจ
ทุกคนและที่ยังสนใจ
แล้วคืนนี้ฟ้าก็ไม่เล็บอย่าแค่ไปไหนกันแหละ
แล้วความไม่แลบแม่อยากแค่ไปไหน
เฮ้อฟ้าก็ไม่เล็บไม่ต้องแค่ไปไหน
แล้วความไม่แลบแม่อยากแค่ไปไหน
แล้วแหละใครเลี้ยมซ่อนใจแม่ตั้งใจมาคอย
แล้วใกล้เลี่ยมซ้อนใจแม่ตั้งใจมาคอย
เดี๋ยวแม่ได้รู้สึกแม่ได้รู้สึกว่ายิ่งดึกยิ่งร้อย
เราได้รู้สึกว่ายิ่งดึกยิ่งลอย
ก็พอแลแม่คอยว่าไงร้อยใจ
แล้วพอและแม่คอยดูว่าลอยใจ
สาวเฮอรวบรวมรวมรัก อ๋อมันแล้วรวบรวมรวมรัก เหล่ากันสักผักใหญ่
น้องเอ้ยนะว่ารวมหลักแล้วขันสักพักนะว่าใหญ่ใหญ่
แล้วรวบรวมรวมรักแล้วสักผักใหญ่
รวบรวมรวมหลักโดดสักพักใหญ่ใหญ่
คณะเลี่ยมซ้อนชัยเราตั้งใจกันมา
แล้วเลี่ยมซ้อนใจเราตั้งใจเข้ามา
ขอให้พี่น้องทุกชนชั้นแม่เราได้หันแส
แล้วทุกชนชั้นแม่เราได้อันซา
ว่างว่าชาวประชาคงจะพาสุขใจ
แล้วชาวประชาคงจะพาสุขใจ
แต่นอกเนื้อจากนี้พี่น้องเออเราไม่ที่ฝากไร
นอกเนื้อจากนี้เราไม่ที่ฝากไหล
มีแต่อวยพรชัยให้มิตรไม่กะเทมา
แล้วอวยพรใจแล้วที่ไม่ที่มา
ให้โชคดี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 แล้วนะพี่น้องนะ
โชคดีโชคดีแล้วนะพี่น้องนะ
จะอวยพรชาวประชาจงพ้องโพยภัย
อวยพรเจ้าประชาคงป้องโผยภัย
เราใครทำมาค้าขายพี่น้องเอ้ยไม่ได้กำไรนี่นะ
แล้วทำมาค้าขายให้แม่ได้คำไล
ออกคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมใจปรารถนา
สิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่สมใจปรารถนา
เราคิดสิ่งหนึ่งสิ่ ได้สมใจปรารถนา
ถึงหนึ่งสิ่งใดแม่สมใจปรารถนา
อ๋อนึกเงินนึกทองน้องเต็มเคหานี่นะ
แล้วเงินมีทองแล้วน้องเต็มเคหา
ให้รับพรโดลารับพรลูกโดราแล้วท่านแม่ป้ากับทุกคน
แล้วนอนดูลาเนิดแม่พาทุกคน
ให้ลาบเลือดลอยมาลาบเลือดลอยมาให้เหมือนกับห้าฝนนี่นะ
หลับเลิศลอยมาแล้วเหมือนกับอาฝน
อย่าเจ็บอย่าจนเราก็ให้พ้นภัยผ่าน
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้พ้นไปผ่าน
แล้วโอ้เธอใครมีความป่วย
ป่วย
เธอว่าใครมีความป่วย
ความป่วย
ขอให้บุญช่วยพลาน
น้องเอ้ยความป่วยขอให้บุญนะว่าช่วยพลัก
ถ้าใครมีความป่วยขอให้บุญช่วยพลาน
ใครมีความป่วยขอให้บุญช่วยพลัก
แล้วขอให้ทุกทุกทานสำราญบานใจ
แล้วทุกทุกทานแล้วสำลานบานใจ
เธอทุกทานแม่สำราญบานใจ
แล้วทุกทานแม่สำลานบานใจ
แต่เวลาใกล้หมดแล้วเข้ามาชดเชยเจือนอกเนื้อจากนี้ไม่มีอะไร
แล้วนอกเนื้อจากนี้แล้วไม่มีไร นอกเนื้อจากนี้แล้วไม่มีไร
เราโตเดียวเราละนะพี่น้องนะคงจะอะไรเหตุจากไกลคงใจหายไปเลยวั
แล้วจากไปไกลหายหน้าเราไล่วันจากไปไกลหายโนว่าไล่วัน
น เราลองเหมือนสักกุนีน บินมาพักมารู้จักบินจอแล้วแล้วไปนอนฟังนี่นะ
แล้วลูกจากบินก่อนนะมานอนควันลูกจากบินจรนะไปนอนควัน
ไอ้อยู่เย็นละเป็นสุขไปทุกคืนเอ้ยวันเหมือนดังคำฉันลำพันนา
และเหมือนดังคำฉันละที่ลำพาเหมือนดังคำฉันโดที่พันนา
พันนาน้องเออที่พันนาเอ้ยเหมือนคำของฉันที่ยืนพันนา
แล้วเหมือนคำของฉันนะที่พันนาเหมือนคำของฉันโดที่พันนา
ลูกวัวล่วงปูทั่วที่วัดเลือช่างไอ้ข้อไอ้ตาล่วงใครมาหลักษา
แล้วให้ตาล่วงคลายโดมารักษาให้ตาล่วงคลายโดมารักษา
ไอ้อยู่เย็นละเป็นสุขทุกเวลาโดสุขมารายรอบทุกครอบครัว
แล้วสุขมาลายรอบโดทุกครอบครัวแล้วสุขมาลายรอบโดทุกครอบครัว
ปีหน้าปีนี้ข้าโชคดีอย่าเสี่ยงให้รวยเงินรวยเบี้ยแล้วไปพร้อมเมียผัว
แล้วรวยเงินรวยเบียร์แล้วทั้งเมียผัวรวยเงินรวยเบียร์โดทั้งเมียผัว
ให้สุขมารายรบกระตุงครอบครัวตาผ่าตัวยกอย่างอย่างปลอดภัย
แล้วป่าตัวยกยางนะอย่างปลอดภัยแล้วป่าตัวยกยางโดอย่างปลอดภัย
เราลูกจะส่งพอไงพี่น้องเออไอ้พอลอยเหลียวโดลูกซูนดินซิ่วอย่าปลิวเอ้ยไซ
แล้วลูกซุ ดินซิวโดอย่าปลิวใสลูกซูนดินซิวแล้วอย่าปลิวใส
อยู่ดีกินดีก็มีแต่โชคใจให้เทพพระไทยมาคุ้มครอง
แล้วให้เทพไทยโดมาคลุมคลองให้เทพไทยโดมาคลุมคลอง
ถ้าคนในรวยแล้วก็ให้แม่รวยแล้วรวยไปทางข้าวไปทางคอ
แล้วรวยไปตั้งข้าวโดว่าตั้งคองแล้วรวยไปตั้งข้าวโดว่าตั้งคอง
อ๋ออยู่ดีกินดีอ๋อเธอครับพี่น้องแล้วคอยญาติทั้งพ้องพ้องโพยภัย
แล้วให้อยากตั้งพองโนว่าโปรยไฟแล้วให้อยากตั้งพองโนว่าโปรยไฟ
เฮเรามาเล่นโกลนใหญ่เรามาชายโกลนโยก
เออคอนใหญ่
เรามาชายโกลนโยกและสะบัดโพกให้พ่อไว้พ่อไว้นี่นะ
เรามาเล่นคอนใหญ่นะมาใจคอนโยกสะบัดโพกให้พอไว้พอไว้
ก็ลีลาก็รำเรือรำพี่เลย
ในลาคาลำ
ก็เลินรำพี่เลยแหมสนใจอยู่หลายคนหลายคน
เออจริงน้อยละต่อยจริงจ่าจ่าหน้าน้องเอ้ยว่าหลายคนหลายคน
หายไม่ไม่เพลินไม่เอิ้นก็ไม่อ้าง
แล้วว่าไม่เพลิน
ก็ไม่เอิ้นก็ไม่อ้างเมื่อรวมเดินทางสร้างกุศลกุศล
ต่อยจริงนิ่งน้อยละต่อยจริงจ่าจ่าหน้าน้องเอ้ยสร้างกุศลกุศล
แถวหน้าก็ไม่บังแถวหลังก็ไม่บน
นั่นเราไม่บัง
แถวหลังไม่บนแม้ทุกคนยังพอใจพอใจ
แถวหน้าไม่บังและแถวหลังไม่บนให้ทุกคนต้องวนไปวนไป
แม่ไม่พลัก มันแล้วฝากหลักแม่ไม่พลักนานี่
ในควักหลัก
ไม่พลักนานี่เดี๋ยวชมดนตรีชุดใหญ่ชุดใหญ่กันนะ
เจอจริงนิ่งน้อยแล้วต่อยจริงจ่าจ่าหน้าน้องเออจุดใหญ่จุดใหญ่
อายุดีกินดีแม่มีโชคชัย
อยู่ดีกินดี
แม่มีโชคชัยเลี้ยมซ่อนใจเราเข้ามาเข้ามา
อยู่ดีกินดีแล้วก็มีโชคชัยเลี้ยงซ่อนใจได้เข้ามาเข้ามา
ฝากรักเป็นสักขี
ใช่แล้วฝากรัก
เป็นสักขีเฮ้อชมดนตรีดีว่าดีว่า
ฝากรักเลยเป็นสักกี้ชมดนตรีกันดีว่าดีว่า
เรามาเปลี่ยนละกอนหมดเวลา
ใช่แล้วเปลี่ยน
ได้ว่าเปลี่ยนบท
ละกอนหมดเวลาตั้งแต่นี้มาเล่นบทเพลงแตรเอา
ถอยเตแล้วมาหน่อยน้อยเตถอยเตแล้วมาหน่อยน้อยเตลูก
กูหลับไม่ลงจับลงแต่
ไอ้เด้บทคอนี้ว่ากันไงไง
ในว่าก่อน
ใช่แล้วข้อนี้
ว่ากันไงไงคำสุดท้ายไอ้มันลงตะละแอเอา
ต่อยแต่นะว่าน้อยน้อยแต่ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ลูกคู่หลับไม่ลงจับลงแต่
รับไม่ได้เงินมือตื่นได้เงินล้าน
ได้ว่าเงินหมื่น
ให้ได้เงินล้านใครมีลูกมีแล้วค่อยเป็นเท่าแก่
ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ต่อยแต่นะว่าน้อยน้อยแต่ลูกคู่หลับไม่ลงจับลงแต่
เลโดราเลโดราวันนาช่วยช่วย
ใจ
ได้ว่าโนลา
ให้ยาวานา
โดนาช่วยช่วยโจกเบอร์โทกไว้ร่ำรวยเยอะแยะ
ไอ้ยาถอยเตแล้วมาหน่อยน้อยเตถอยเตแล้วมาหน่อยน้อยเตลูกกูรับมาลงชับลงเต
โอ้ฟูโตไว้พ่อโจเช้า
ไทยนาไว้พอ
ไว้พ่อโจเช้าคอยมารำกันแล้วกันแล้วนะแม่
ไอ้ยาถอยแต่ละมาหน่อยน้อยแต่ถอยแต่ละมาหน่อยน้อยแต่ลูกกูรับลงจับลงแต่
โอ้ก็ดีดีคอยข้าวหมาเรา
ดีดี
คอยข้าวหมาเราคอยมารำกินข้าวกันเรานั่นแหละ
ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ลูกคู่ลำไม่ลงจับลงแต่
ได้ผมว่าเลยแหละพวกก็พอว่าได้
ว่าว่าเลย
พอว่าได้แต่พอดีพอได้เฮ้อได้แล้วแหละ
ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ต่อยแต่น้อยน้อยแต่ลูกคู่ลำไม่ลงจับลงแต่
โอ้ส่งควรเกลาพี่น้องครับ ต้องสักเองนะ